สวัสดีค่ะมาดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะเริ่มกันที่ข่าวดีนะคะทัพนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนของไทยเรากวาดไปมากถึงสามสิบแปดเหรียญทองป้องกันแชมป์ ซี เอช ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันค่ะ การแข่งขันมหกรรมกีฬาทางน้ำเยาวชนชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะคะในศึก Sea Aquatic Age Group Championship ที่สิงคโปร์ค่ะกีฬาว่ายน้ำเดินทางมาถึงวันสุดท้ายนะคะผลงานของทีมชาติไทยช่วยกันคว้าเหรียญรางวัลมาได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของเหรียญทองนะคะรุ่นอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีเราได้มาสองเหรียญด้วยกันจากกบ สองร้อย เมตรหญิงวณิชยาตั้งธนทรัพย์และผีเสื้อ สองร้อย เมตรชายวงศกรแพทย์สมานส่วนรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีค่ะเหรียญทองเราได้จากกันเชียง ห้าสิบ เมตรชายธนพัฒน์พินสนอแล้วก็ยังทำลายสถิติรายการนี้ด้วยนะคะนอกจากนั้นยังมีแชมป์ฟรีสไตล์ร้อยเมตรชายสุภัคพลนันทปิยวันค่ะ ส่วนกลุ่มในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีกวาดได้มากถึง ห้า เหรียญทองผลงานจากกันเชียง ห้าสิบ เมตรชายกิติภูมิพรไพศาลวิจิตรกันเชียง ห้าสิบ เมตรหญิงณภักดิ์ไสยาวงศ์กบ สองร้อย เมตรชายจิรภาเจรนาเทพ นอกจากนั้นยังมีประเภทกบ สองร้อย เมตรหญิงนะคะเหรียญทองคือพิมพ์ชนกชินวีรพันธ์และประเภทผีเสื้อ สองร้อย เมตรหญิงพัดสอนกลิ่มวงรักค่ะขณะที่ทีมผลัดผสมสี่คูณร้อยเมตรหญิงนำทัพมาโดย มีอามิลล่าพิมพ์ชนกชินวีรพันธ์ณัฐนิชาโลหะจารุกและคาร์นิซ่าทิพสดาช่วยกันคว้าเหรียญทองนะคะและทำลายสถิติ ซี เอช หรือว่าการแข่งขันรายการนี้ด้วยรวมไปถึงฟรีสไตล์ แปดร้อย เมตรหญิงพัดสอนกลิ่มวงรัตน์ค่ะทำสถิติดีสุดคว้าเหรียญทองกลับบ้านเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะคะสรุปภาพรวม สาม วันทัพว่ายน้ำของไทยเราทำได้มากถึง สามสิบแปด เหรียญทอง ยี่สิบเก้า เหรียญเงินกับอีก สามสิบเจ็ด เหรียญทองแดงค่ะรวมเราได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ เหรียญด้วยกันครองเจ้าเหรียญทองว่ายน้ำ ซี เอช เป็นสมัยที่สองติดต่อกันและยังมีนักกีฬายอดเยี่ยม สาม รางวัลด้วยกันนะคะผลงานของพัฒสอนกลิ่มวงรัตน์ค่ะยอดเยี่ยมกลุ่มที่สามหญิงกิติภูมิพรไพศาลวิจิตรยอดเยี่ยมกลุ่มสามชายและธนพัฒน์พินสนอยอดเยี่ยมในกลุ่มสองชายค่ะ